สวัสดีครับในคลิปประจำเดือนมิถุนายนมีดาวดวงใดย้ายแล้วส่งผลกระทบให้กับดวงชะตาของเราอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันในคลิปครับ บุญกุศลที่เราทำมานั้นเปรียบเสมือนน้ำมันรถถ้ามีมากรถก็วิ่งได้นานถ้าหมด รถก็จอด โอวาทธรรมหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมครับ
พฤษภนะครับในเดือนมิถุนายนนะเดี๋ยวเราจะพูดถึง ข้อเสียก่อนนะที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวมีข้อดีนะแต่พูดถึงข้อเสียก่อน อย่างข้อเสียเนี่ยนะครับอย่างดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนประจำตัวดาวเจ้าเรือนของชาวพฤษภเองเนี่ยไปตกได้ตำแหน่งเป็นประนะในภพวินาศนะของเรือนชะตา พอไปเป็นประเนี่ยนะครับมีทั้งมฤตยูมีทั้งพระราหูเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะ ก็เลยทำให้ว่าเหมือนจิตใจมันจะเลื่อนลอยนะมันจะไม่เข้าเนื้อเข้าตัว จะคิดอะไรก็จะฟุ้งๆไปสักช่วงจังหวะหนึ่งนะครับเวลาทำอะไรเนี่ยถ้าขาดสติประมาทไปมันก็จะมีเหตุให้เกิดข้อผิดพลาดนะเกิดขึ้นได้ นี่ข้อผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยผิดพลาดจากอะไรได้บ้างนะผิดพลาดจากการ วางแผนงานนะต่างๆในชะตาชีวิตเนี่ยนะครับ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังนะครับทำอะไรให้ช้าหน่อยนะครับมีสติกลับเข้ามาหน่อยนะครับถามว่าดาวสติเนี่ยมันยังเป็นดาวพระพฤหัสอยู่ไหม พระพฤหัสเนี่ยนะครับยังคง ให้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีอยู่นะครับในเดือนชะตา นะในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็เลยมองว่าถ้าเวลาเราคิดอะไรไม่ออกนะเราคิดให้ช้าหน่อยเรามีสติหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆที่มันเลื่อนลอยไปนะครับก็จะกลับมานะเพราะพระพฤหัสยังเกื้อหนุนดวงชะตาอยู่แต่ถ้าใครปล่อยใจลอยนะไปตามดาวพระศุกร์ที่ตกเป็นประนะครับหรือว่าได้กำลังของดาวพระราหูนะครับส่งผลถึงในลักษณะแบบนี้นะจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้พอใจเลื่อนลอยแล้วนะเคราะห์ก็ดันเข้ามาด้วยนะครับเพราะเคราะห์เนี่ยนะครับก็เกิดจากทั้งดาวบาปเคราะห์อะไรนะที่โคจรมาถึงดวงชะตานะครับอย่างดาวพระอาทิตย์เองดาวพระอังคารนะอาทิตย์ถึงอังคารเนี่ยก็เรียกว่าอาทิตย์ ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระอังคารไงพอมาโคจรส่งกำลังถึงกันนะก็ทำให้เรื่องเลือดตกยางออกนะครับอาจเกิดขึ้นได้นะกับดวงชะตาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับแต่ก็จะเป็นแค่ช่วงประมาณสัก ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเคราะห์ต่างๆภัยต่างๆมันก็จะค่อยๆลดทอนถอยลงไป นี้จากดาวพระเคราะห์ในลักษณะแบบนี้นะ เกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะพระอังคารเนี่ยมาจากภพอะไรมาจากภพวินาศนะถูกไหมวินาศนะคือความเผลอเรอนะความประมาทความไม่ตั้งใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยฉับพลันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเวลาเดินทางไปทางใดนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับเพราะจากอุบัติเหตุนะอาทิตย์ก็มาจากพันธุไงนะอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นจากเรื่องภายอย่างเช่นขับรถไปเนี่ยนะครับระมัดระวังหน่อยนะขึ้นมอไซค์อย่างเงี้ยนะครับก็ระมัดระวังหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเรามีสติพระพฤหัสยังคุ้มโทษคุ้มภัยอยู่ไง สติตัวเดียวนะครับก็จะคุ้มภัยต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตานี้ได้นะครับ นี้ตัวพันธุเนี่ยนะถ้าใครแบบ เป็นผู้สูงอายุนะครับอยู่ในบ้านหรือว่าในครอบครัวเราเนี่ยมีผู้สูงอายุนะก็ระมัดระวังลื่นหน่อยแล้วกันนะครับในเดือนนี้นะภายในห้องน้ำในบ้านในเรือนของดวงชะตาเราเนี่ยแหละนะครับลัคนาพฤษภนะก็จะค่อยๆพ้นเคราะห์คลายเคราะห์คลายทุกข์ออกไปแล้วนะครับประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปนะก็นับว่าเป็นเรื่องดี เพราะเคราะห์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ยิ่งถ้ามีคู่ครองคนรักนะครับบางทีเราหงุดหงิดนะจากเรื่องบางเรื่องบางทีเราคิดอะไรเรื่อยๆอยู่นี่นะครับ อาจจะมีเหตุนะครับมีเคราะห์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะการเกิดขึ้นได้ระหว่างเรากับ ผู้ร่วมงานระหว่างเรากับคู่ครองคนรักนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็จะเป็นในลักษณะของปากเสียงนะมีวาจากันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าพอผ่านครึ่งเดือนแรกไปแล้วเนี่ยนะครับหลายๆอย่างก็จะฟื้นกลับมาดีนะพอดาวมันฟื้นกลับมาดีเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่า พระเคราะห์มันเข้านะก็อย่าให้เกิดเหตุนะมีปัญหาอะไรแล้วก็เลี่ยงหน่อยเท่านั้นเองนะเพราะว่าดาวพระศุกร์ไปตกวินาศไงนะแล้วก็เลี่ยงหลบมุมไป ไม่ต้องไปปะทะนะก็จะ ความรักดีๆนะครับ ครอบครัวดีๆก็จะทยอยกลับฟื้นเข้ามาเพราะดาวพระเคราะห์มันจะออกไปแล้วนะก็เป็นอีกสักช่วงจังหวะสั้นๆนะครับที่มันจะมีเหตุต่างๆที่มันจะต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับ นี่พอพระเคราะห์ออกไปปุ๊บนะ ดาวดีๆนะครับที่มายืนเข้ามาในดวงชะตาเนี่ยอย่างดาวพระพฤหัสดาวพระเกตนะครับพระเกตก็โคจรเข้ามาเกื้อหนุนรับทันทีเลยนะครับเกื้อหนุนรับในทางดีด้วยนะส่งในทางที่ดีมาร่วมกับดาวพระพฤหัส เป็นไปในลักษณะในช่องของภพของโชคลาภอะนะของความโชคดีต่างๆ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับลัคนาพฤษภมีเกณฑ์นะที่จะเป็นทุกขลาภก่อนนะมีเคราะห์ก่อนในช่วงต้น แล้วก็พอเข้าสู่กลางๆไปถึงไปปลายเดือนเนี่ยก็จะมีโชคดีเข้ามาแล้วมีโชคลาภเข้ามาแล้วนะครับ โชคดีเนี่ยนะได้มาจากในหลายๆเรื่องเลยนะไม่จำเป็นต้องเป็นโชคลาภอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวโชคดีเข้ามานะ เราก็ต้องได้ดีตามนั้นนะครับได้จากดาวทั้งดาวพระเกตนะได้จากทั้งดาวพระพฤหัสนะครับที่นะยังโคจรเข้ามาเกื้อหนุนดวงชะตาของตัวพฤษภอยู่นะทำให้ว่าโชคดีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีบุญมีกุศลดีนะก็จะได้รับโชคตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดาวพระศุกร์เองนะครับก็จะกลับเข้าเรือนนะ ประมาณวันที่19มิถุนายน กลับโคจรเข้ามาทับลักดวงชะตา หลายๆอย่างนะครับที่มันเคยผิดพลาดไปหลายๆอย่างที่เราใจเลื่อนลอยออกไปหลายๆอย่างที่เราวางแผนแล้วมันไม่สำเร็จ ก็จะกลับเข้ามาเกิดขึ้นนะครับมาร่วมกับทางดาวพระศุกร์ด้วยนะ พระพุธกับพระศุกร์เนี่ยนะครับก็มาร่วมเรือนกัน พอมาร่วมรวมกันเนี่ยเขาเรียกดาวคู่ธาตุน้ำนะมาอยู่ในเรือนธาตุดิน เพราะเนี่ยคงจะ เขาเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะ อะไรต่างๆนะครับจะกลับทยอยกลับฟื้นเข้ามานะครับอะไรที่มันผิดพลาดไปอะไรที่มันขาดหายไปหลุดลอยไปนะการเงินการทองต่างๆที่มันเคยหลุดลอยออกไปนะ เดือนนี้ การเงินมันก็จะดีขึ้น นะมีความแข็งแกร่งขึ้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นความสุขที่มันเคยเลื่อนลอยออกไปความสุขก็จะกลับเข้ามานะครับสติต่างๆนะความไม่มั่นใจความประมาทอะไรต่างๆที่มันไม่ดีออกไปเดือนนี้ก็จะทยอยพลิกฟื้นกลับเข้ามาทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่ เหมือนเป็นเคราะห์ช่วงสุดท้ายนะเคราะห์เบาๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับก็จะหลุดลอยออกไปและก็จะมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามานะครับทั้งการเงินดีขึ้นชะตาชีวิตดีขึ้นโชคลาภดีขึ้นนะ หน้าที่การงานกิจการต่างๆก็จะฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับอย่างดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับที่โคจรมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระ นะนั่นแสดงว่าหน้าที่ต่างๆที่เราเคยทำออกไปสิ่งใดที่เราขวนขวายเอาไว้นะเพียรพยายามทำมันก็จะส่งผลสำเร็จแล้วนะครับกลับเข้ามานะทุกๆสาขาอาชีพเลยนะการค้าการขายกำไรต่างๆก็จะทยอยกลับเข้ามาฟื้นเข้ามาทำให้ชะตาชีวิตของเราในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เรื่องการเงินดีขึ้นแน่นอนนะทุกท่านทุกคนเลยนะครับ เรื่องหน้าที่การงานนะครับก็ ยังถือว่านะ เดือนนี้นะครับอาจจะมีงานเพิ่มนะมีงานงอกเข้ามานิดหนึ่งนะครับอย่างใครเคยทำงานอะไรอยู่นะครับอาจจะมี หน้าที่การงานที่มาให้เรารับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะเป็นหน้าที่ที่มาให้เรากระทำมากยิ่งขึ้นแต่ถามว่าสิ่งที่มันมากยิ่งขึ้นนั้น สิ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมานั้นงานมันหนักขึ้นก็จริงนะแต่ว่ามองไปแล้วภายหน้าเนี่ย นำพาความสำเร็จนำพาความเจริญเขาเรียกความเจริญความหนักความเหนื่อยนะมันมาพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นภายหน้าแล้วเนี่ยนะครับเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ หน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นแล้วดีนะทำให้หนึ่งตำแหน่งเราดีขึ้นก็ได้นะครับทำให้การเงินเราดีขึ้น นะทำให้เหมือน มีภาระเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ก็เป็นภาระที่เหมือนมีคนเขาเห็นคุณค่าเรามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภ ถือว่า นะเป็นเดือนของการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะครับ กลับเข้ามาฟื้นกลับเข้ามาในดวงชะตานะก็จะมีแต่เรื่องดีๆเหล่านี้นะครับที่มันจะเข้ามา บริวารต่างๆเนี่ยนะครับจากที่ไม่เคย ให้คุณประโยชน์นะเดือนนี้ก็ถือว่ากลับเข้ามาช่วยเหลือกิจการการงานต่างๆของชาวลัคนาพฤษภได้เป็นอย่างดีนะจะเริ่มต้นอะไรใหม่นะครับสมัครงานอะไรต่างๆ ถ้าใครอยากจะสมัครงานนะใหม่นะเดือนนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีแหละนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเมตตาอยู่ไงนะอยู่ดีสมัครไปปุ๊บ นะไม่เคยคิดว่าจะได้อยู่ดีก็เรียกกลับมาสัมภาษณ์ได้งานนะอย่างมหัศจรรย์ใจได้นะครับเพราะดาวพฤหัสก็ยังเกื้อหนุนให้ประโยชน์ดีๆในดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนนะใครที่รองานอยู่รองานมาอยู่มีเกณฑ์ดีที่จะได้รับเลือกนะครับมีโอกาสจะได้เซ็นสัญญานะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารีรอนะลุยๆต่อไปนะครับมีอีกหลายช่วงจังหวะนะครับซึ่งเป็นช่วงดีๆ ของชะตาชีวิตนะครับปลายเดือนก็ยังมีโอกาสให้เห็นอยู่นะปลายเดือนเลยนะครับมีโอกาสดีให้เห็นว่าสิ่งที่ รอคอยสิ่งที่ไม่ดีก็จะค่อยๆหลบมุมไปอีกนะเพราะฉะนั้นดวงจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาเราอยู่แล้วแหละนะครับแต่เมตตามันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนด้วยไงนั่งเฉยๆเขาจะเมตตาก็ไม่ใช่นะเขาจะต้องเห็นก่อนว่าเราทำงานหนักทำงานเหนื่อยทำงานเต็มที่เต็มกำลังแบบนี้ครับเขาก็จะโอเคเลยนะเดือนนี้เห็นไหมเห็นนะครับเริ่มเห็นคุณค่าของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั้นพฤษภเนี่ยนะครับดวงชะตาในเดือนมิถุนายนถือว่าปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตลอดทั้งเดือนมิถุนายนครับเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองหยิบเงินหยิบทองได้ในทุกๆวันของชะตาชีวิต ประสบความสำเร็จตลอดปี 2565 นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตท่านใดสนใจที่จะผูกดูดวงลัคนาส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับ